สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องเขินนักรักซะเลยในตอนที่เก้าและสิบมาฝากทุกคนกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันเลยค่ะนางเอกมาส่งพระเอกที่ห้องจนพลาดล้มลงบนที่นอนคังอูอินก็หันมากอดเธอพอดีนางเอกกับพระเอกก็จ้องหน้าสบตากันหวานซึ้งพระเอกจับแก้มนางเอกและพูดว่าขี้เหร่จริงๆนะแล้วทั้งคู่ก็นอนหัวเราะด้วยกันนางเอกคิดว่าที่จริงเขาก็เป็นคนยิ้มง่ายเหมือนกันนะแล้วพระเอกก็นอนจับแก้มนางเอกจนเผลอหลับไปนางเอกก็เผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยโดยมีคังอูอินและพระเอกกอดเธอไว้เช้าวันต่อมาคังอูอินกับพระเอกก็ต้องตกใจที่เห็นนางเอกนอนอยู่ตรงกลางพระเอกบอกให้คังอูอินยกเธอเบาๆทั้งสองจึงแอบออกมาเงียบๆทิ้งให้นางเอกหลับอยู่ในห้องคังอูอินบอกว่าเป็นเพราะนางเอกเลยทำให้เราสองคนทะเลาะกันและเถียงกันอีกครั้งเขาอยากให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆคังอูอินตัดสินใจบอกพระเอกว่าเขาไม่อยากแต่งงานกับอีซูและอยากให้พระเอกเข้าใจเขาความสัมพันธ์ของพวกเราจะได้เหมือนเดิมสิ่งที่เขาทำเมื่อสามปีก่อนมันโหดร้ายกับอีซูเกินไปเขาไม่อยากทำพลาดอีกพระเอกเลยบอกความจริงว่าคนที่เขาเลือกเป็นน้องสาวของเลขาคังอูอินไม่เชื่อพระเอกพระเอกบอกคังอูอินว่าอย่ายุ่งกับเธออย่าทำอะไรเธอเพราะตอนนี้เขาปล่อยเธอไปไม่ได้นางเอกรู้สึกตัวก็ต้องตกใจที่ตัวเองมาหลับอยู่ในห้องพระเอกจึงรีบแอบออกมาจากห้องแต่ก็ดันมาเจอกับแซจงที่พยายามตามหาเธออยู่และเข้าใจผิดคิดว่านางเอกมีอะไรกับบอสจึงไม่พอใจแต่เธอก็ปฏิเสธบอกว่าเธอแค่มาเรียกบอสให้ไปทานข้าวแต่เขาก็ดันไม่เชื่อเลยไปถามเลขาคิมที่นอนห้องเดียวกับนางเอกนางเอกพยายามตามไปห้ามด้านพระเอกก็บอกความจริงกับคังอูอินว่าที่นางเอกเข้ามาทำงานที่บริษัทเพราะเธอจะมาแก้แค้นและคนที่ปล่อยข่าวเรื่องที่เขากดขี่พนักงานก็คือเธอคังอูอินบอกว่าถ้าพ่อรู้เรื่องนี้พระเอกจึงบอกเขาว่าให้พ่อรู้ไม่ได้และอย่าบอกให้นางเอกรู้ตัวด้วยพระเอกบอกว่าครั้งนี้เขาจะปกป้องนางเอกให้ได้และหากคังอูอินรู้สึกผิดต่อเลขาก็ช่วยปกป้องเธอด้วยเซจงมาถามเลขาคิมว่าเมื่อคืนนางเอกนอนที่ห้องหรือเปล่านางเอกจึงยอมเล่าความจริงว่าเมื่อคืนเธอนอนที่ห้องบอสจริงๆเขาเมาฉันเลยลากเขากลับห้องแล้วเธอก็เผลอหลับไปไม่เชื่อก็ตามใจทำให้แซจงเสียใจมากบอกว่าเมื่อคืนเขาตามหาเธอทั้งคืนเพราะอยากจะพาไปดูหิ่งห้อยรอเธอจนไม่ได้หลับเลยสักงีบด้านนางเอกเจอพระเอกก็ขอโทษเรื่องเมื่อคืนที่เธอเผลอหลับบนเตียงของเขาแถมยังโดนคนอื่นจับได้เธอเลยต้องบอกความจริงนางเอกบอกว่าที่จริงแล้วเลขาคิมชอบแซจงเธอจะใช้โอกาสนี้สลัดเขาก็ได้แต่เขาดันบอกว่าชอบฉันฉันยิ่งรู้สึกผิดต่อเลขาคิมมากขึ้นไปอีกและเธอก็บอกกับพระเอกว่าเธอคิดวิธีสื่อสารกับพระเอกได้แล้วนางเอกเอาดอกไม้สีแดงไปเสียบหูให้พระเอกและบอกว่านี่เป็นสัญญาณไฟบอกความรู้สึกและอารมณ์ของบอสผ่านการใช้สีถ้าห้ามเข้าใกล้ก็ใช้สีแดงใช้ไฟเหลืองเมื่อมีเรื่องด่วนหรือเรื่องที่ต้องตัดสินใจ และเมื่อพร้อมทุกอย่างก็ให้ใช้ไฟเขียวพระเอกบอกว่าผมไม่ต้องใช้อะไรแบบนี้หรอกแต่นางเอกก็ไม่ยอมและเอาดอกไม้เสียบหูเขาไว้และบอกว่าเหมือนตอนนี้บอสต้องใช้ไฟแดงนะพระเอกอมยิ้มที่เธอคิดอะไรแปลกๆด้านแซจงก็เสียใจที่นางเอกบอกว่าเขาติงตองเลยมาระบายอารมณ์ที่ชายหาดและขว้างรองเท้าทิ้งแต่ก็นึกเสียดายขึ้นมาจึงรีบลงไปเก็บเลขาคิมมาเห็นก็คิดว่าเขาจะฆ่าตัวตายเรื่องนางเอกจึงรีบวิ่งไปช่วยและบอกว่ามันอันตรายนะแซจงจับมือเลขาคิมแล้วร้องไห้และบอกว่ารองเท้าของเขาลอยน้ำไปแล้วนางเอกถามพระเอกว่าทำไมคังอูอินถึงรีบกลับไปก่อนพระเอกบอกว่าตอนนี้เขาติดไฟแดงอยู่นางเอกเลยถามอีกข้อเมื่อคืนเธอนอนกรนถึงขั้นทิ้งไว้แล้วหนีออกจากห้องไปใช่ไหมพระเอกไม่ตอบและได้แต่เดินอมยิ้มมาด้านพ่อของนางเอกก็รอนางเอกอยู่หลายวันเพราะเธอไม่ได้บอกว่าจะไปทำงานที่อื่นพอนางเอกกลับมาพ่อก็ถามว่ากินข้าวหรือยังนางเอกก็ตอบว่าหนูกินแล้วและรู้สึกดีใจที่ยังไงพ่อก็ยังเป็นห่วงเธอคังอูอินแอบมาดูนางเอกเขาเป็นน้องสาวของเลขาจริงๆด้วยตอนนั้นเขาก็รู้สึกคุ้นๆเพราะเธอเหมือนใครบางคนที่เขารู้จักพ่อพระเอกตัดสินใจประกาศเรื่องที่ให้คังอูอินแต่งงานกับน้องสาวพระเอกอย่างเป็นทางการทำให้ทุกคนแปลกใจที่มันกระทันหันแต่ทุกคนก็ร่วมยินดีกับเขาคังอูอินมาหาพ่อพระเอกและถามถึงเรื่องที่ท่านแถลงข่าวเรื่องงานแต่งของเขากับอีซูโดยไม่บอกเขาสักคำได้ยังไงพ่อพระเอกจึงบอกไปว่าที่ผ่านมาที่ท่านไม่ใส่ใจเขาเพราะท่านไว้ใจและเชื่อใจเขาและบอกให้คังอูอินดูแลบริษัทให้ดีจนกว่าพระเอกจะออกหน้าบริหารได้เต็มตัวทำให้คังอูอินดูไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะยังไงเขาก็เห็นลูกชายดีกว่าเพราะพระเอกเลยบอกว่าที่จริงแล้วเขาก็อยากให้คังอูอินเป็นลูกชายของเขาจริงๆถึงได้ยอมยกลูกสาวให้แต่ก็ยังมัวดีใจจนปล่อยปละละเลยบริษัทและบอกให้คังอูอินรีบหาตัวคนที่ปล่อยข่าวเรื่องของพระเอกคังอูอินมาหาอีซูเพื่อปฏิเสธงานแต่งแต่เธอก็เข้ามากอดและขอให้เขาอยู่กับเธอช่วยทำเพื่อเธอหน่อยคังอูอินบอกพระเอกให้นางเอกออกไปจากบริษัทเถอะเพราะนั่นคือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเธอพระเอกเลยบอกว่าอย่าใจร้อนทำให้คังอูอินไม่พอใจบอกว่าที่พระเอกปล่อยเธอไว้แบบนั้นเพราะจะใช้เรื่องนั้นมาเล่นงานเขาใช่ไหมนั่นเป็นจุดอ่อนที่สุดของเขาจนนางเอกเดินเข้ามาทั้งคู่จึงหยุดพูดกันคังอูอินรีบเดินออกไปโดยที่ไม่ยอมคุยอะไรกับนางเอกเลยด้านหัวหน้าทักก็บอกกับทุกคนว่าสงครามกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วชิงเก้าอี้บริหารระหว่างลูกชายกับลูกเขยกำลังจะเริ่มนางเอกเลยบอกว่าสองคนนั้นคงไม่ทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้หรอกแล้วบริษัทพระเอกก็ได้งานชิ้นใหม่หัวหน้าทักเลยบอกให้นางเอกพาพระเอกไปสำรวจหน้างานพระเอกกำลังนั่งคิดถึงคำพูดของคังอูอินแซจงก็เข้ามาถามว่าไปรักคนที่ไม่ควรรักแล้วใช่ไหมพระเอกเลยบอกนางเอกว่าเราไปด้วยกันเถอะนางเอกคิดว่าพระเอกมีเรื่องให้คิดเลยบอกว่าไม่เป็นไรใช้เวลาทบทวนไปเถอะถ้าไฟเขียวเมื่อไหร่ก็ค่อยตามไปแล้วกันนางเอกมาสำรวจโรงหนังและเขาก็มานั่งรอพระเอกด้วยความกระวนกระวายด้านพระเอกก็ซื้อกาแฟมาให้นางเอกและกำลังจะข้ามถนนแต่ก็บังเอิญชนเข้ากับจายอนนางเอกก็พยายามโทรหาพระเอกแต่ก็คิดได้ว่าเขาเป็นโรคกลัวโทรศัพท์จึงนั่งรอต่อไป จายอนพูดถึงเรื่องเมื่อสามปีก่อนที่พระเอกทิ้งเธอไว้จนเธอกลายเป็นคนกลัววันคริสต์มาสไปเลยพระเอกเลยขอโทษจายอนเลยขอให้เขาเลี้ยงกาแฟเป็นการขอโทษแต่บังเอิญมีรถขับมาทางจายอนพอดีพระเอกจึงรีบเข้ามากอดเพื่อดึงเธอมาหลบทั้งคู่สบตากันจายอนบอกว่าครั้งนี้นายหนีไม่ได้แล้วนะพร้อมกับเอากาแฟมาดื่มพระเอกเลยบอกว่านั่นมันกาแฟคนอื่นนะและคิดว่าแก้วนั้นเขาจะเอาไปให้นางเอกแท้ๆจายอนบอกว่าตอนนี้เธอกำลังหาบริษัทโฆษณาอยู่เดี๋ยวเธอจะเข้าไปหาที่บริษัทนะด้านพระเอกเข้ามาก็เห็นนางเอกกำลังจะหลับเลยรีบมานั่งให้เธอหลับบนบ่าและคิดว่าเขาอยากอยู่ข้างๆเธอแบบนี้อีกสักพักนางเอกรู้สึกตัวก็ไม่เห็นพระเอกเลยเดินออกไปโดยไม่ทันสังเกตว่าพระเอกนั่งอยู่ไม่ห่างจากเธอเลยพระเอกคิดว่าทิ้งระยะห่างไว้ประมาณนี้คงจะไม่เป็นอะไรนางเอกบอกกับทุกคนว่าพระเอกไม่ได้ไปโรงหนังหัวหน้าทักจึงถามว่าพระเอกติดธุระหรอแซจงเลยพูดไปมั่วๆว่าก็คงไปเจอผู้หญิงคนอื่นเห็นยิ้มอยู่คนเดียวนางเอกเอางานให้พระเอกดูและบอกให้พระเอกรีบคิดพระเอกรู้สึกชอบไอเดียของคุณซอนบงเลยขอเวลาคิดเขาเห็นคุณซอนบงนั่งคิดอยู่ก็จะชวนกินข้าวด้วยกันแต่ก็ด้านคิดนานเกินไปหน่อยจนเขาออกไปนั่งกินบะหมี่คนเดียวพนักงานของพระเอกมาดูการนำเสนอโปรเจกต์ภาพยนตร์ที่คังอูอินเป็นคนนำเสนอก็ได้รับความชื่นชอบจากทุกคนและดูเหมือนการแย่งเก้าอี้ยกแรกประธานคังจะเป็นผู้ชนะทำให้ทุกคนรู้สึกเสียดายแต่นางเอกก็ยังมั่นใจว่าบอสของเธอต้องมีแผนการดีๆแน่แต่พระเอกก็ยังคิดไม่ออกเลยพาทุกคนมาดูหน้างานอีกครั้งนางเอกเห็นแซจงกับเลขาคิมสวีทกันเหมือนคู่รักจึงถามเลขาคิมว่าคบกับแซจงแล้วหรอเลขาคิมเลยบอกความจริงว่าเขาขอแกล้งทำเป็นคบกันเพื่อให้เธอหึงน่ะทำให้นางเอกสงสารเลขาคิมเข้าไปอีกขณะที่ทุกคนกำลังหวังและรู้สึกเสียดายที่ไม่มีคอนเซปต์ที่เป็นเอกลักษณ์คุณซอนบงก็พูดถึงเรื่องไอเดียโรงหนังสุดสยองขึ้นมาเล่นๆแต่กลับทำให้พระเอกชอบและบอกให้คุณซอนบงคิดวิธีนำเสนอมาให้ดูตอนนี้คุณซอนบงตั้งใจทำงานมากๆผลงานที่เขาขึ้นไปนำเสนอโดนใจทุกคนสุดๆและถึงวันที่เปิดตัวโรงหนังทุกคนก็แต่งตัวเป็นผีทำเอาคนที่ไปดูขนหัวลุกและสยองไปตามๆกันและดูครั้งนี้พระเอกจะประสบความสำเร็จทำให้คังอูอินรู้สึกไม่สบายใจแถมเซจงยังเข้ามาบอกว่าดูเหมือนบอสของเขากำลังจะกิ๊กกับนางเอกอยู่ด้านนางเอกก็กำลังแต่งหน้าให้พระเอกและบอกให้เขาพูดอะไรบ้างพระเอกเลยบอกว่าไม่ต้องแต่งเลือดให้เยอะนะเดี๋ยวคนอื่นจะกลัวนางเอกเลยบอกว่าแค่บอสใส่ฮู้ดดำก็ทำให้ทุกคนกลัวหัวหดแล้วนางเอกบอกให้พระเอกหลับตาแต่พระเอกก็จ้องเธอไม่ละสายตาเลยทั้งที่ใจของเขาอยากจะหลบตาเธอแม้ก็นางเอกน่ารักสักขนาดนั้นปากก็แดงระเรื่อจะหลับลงได้ยังไงกันพระเอกได้จ้องหน้าและจับมือนางเอกทั้งคู่ส่งสายตาหวานปิ๊งปิงให้กันคังอูอินที่ยืนดูอยู่ก็รีบเดินออกไปจนมาเจอกับอีซูทั้งสองกำลังจะออกไปนางเอกก็มาเจอเขาพอดีจึงเข้าไปทักทายและยินดีกับงานแต่งของทั้งคู่นางเอกเห็นสร้อยที่อีซูใส่อยู่ก็บอกว่าเธอก็มีสร้อยแบบนี้เหมือนกันทำให้คังอูอินไม่สบายใจรีบลากอีซูออกไปทำให้นางเอกคิดว่าตัวเองพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า พอพระเอกกำลังเตรียมตัวให้สัมภาษณ์พิธีกรถามถึงบริษัทว่าถ้าท่านยกตำแหน่งให้ว่าที่ลูกเขยซึ่งต่อไปเขาก็จะเป็นคนในครอบครัวจะทำให้คนรากหญ้าไม่พอใจหรือเปล่าพอพระเอกเลยบอกไปว่าคังอูอินนี่แหละมาจากรากหญ้าจริงๆเขามาจากบ้านเด็กกำพร้าเขาสนับสนุนค่าเล่าเรียนและเจียระไนคังอูอินมาเป็นอย่างดีทำให้คังอูอินไม่พอใจและรู้สึกเสียใจจึงเดินออกไปอีซูตามมาและบอกว่าอย่าโกรธพ่อเลยนั่นเป็นคำถามที่ไม่ได้เตรียมไว้พ่อคงตกใจคังอูอินบอกอีซูว่าเขาอยากไปอยู่ที่อื่นสักพักเธอพยายามขอร้องคังอูอินเห็นสร้อยที่อีซูใส่ก็บอกไปว่าเขามองเธอต่อไปไม่ได้แล้วเขาทนไม่ไหวแล้วเธอไม่ผิดอะไรเลยเขาเป็นคนผิดเองอีซูเสียใจมากจึงตัดสินใจข้ามถนนเพื่อให้รถชนแล้วเธอก็หมดสติไปด้านนางเอกก็มาหานักข่าวและเอารายงานข่าวที่เธอทำให้เขาดูเขาจึงถามนางเอกว่าเจอคุณสมิธหรือยังเธอจะออกจากบริษัทนั้นเมื่อไหร่นางเอกก็เริ่มรู้ตัวเองว่าตอนนี้เธอไม่ได้รอคุณสมิธอีกต่อไปแล้วจริงๆตอนนี้เธอรออะไรกันนะแล้วเธอก็คิดถึงช่วงเวลาที่อยู่กับพระเอกพระเอกก็โทรมาพอดีแล้วบอกว่าเธอทำได้ดีมากและขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมนางเอกยืนงงแต่ก็รู้สึกดีพระเอกพูดเสร็จแล้วก็นั่งยิ้มอย่างมีความสุขนางเอกกลับมาบ้านเห็นพ่อรออยู่จึงตัดสินใจบอกว่าเธอได้ทำงานที่บริษัทโฆษณาแล้วพ่อถึงแม้จะไม่พูดแต่ก็ดูดีใจไม่น้อยคังอูอินโทรหาพระเอกบอกเรื่องน้องสาวของเขาพระเอกยืนมองน้องสาวและคิดถึงคำพูดที่หมอบอกว่าครั้งนี้เธอไม่เป็นอะไรมากแต่หมอพบรอยแผลเป็นหลายด้านที่ต้นขาด้านในคล้ายกับการทำร้ายตัวเองพระเอกจึงเรียกคังอูอินมาคุยด้วยคังอูอินเล่าว่าเขาบอกอีซูว่าจะออกจากบ้านเธอคงตกใจมากเลยตามเขาออกมาบางทีอีซูอาจจะจงใจวิ่งออกไปให้รถชนก็ได้พระเอกขอร้องให้คังอูอินช่วยอยู่ข้างๆน้องสาวเขาเพราะเธอต้องการคังอูอินมากคังอูอินจึงขอให้พระเอกไล่นางเอกออกไปวันต่อมานางเอกมาจับประตูพระเอกก็เปิดประตูออกมาทั้งคู่มองหน้ากันอยู่นานนางเอกเลยถามว่าเธอจะเข้าไปได้ไหมแต่ทุกคนก็ออกมาบอกว่าเธอเข้าไม่ได้เพราะมีคำสั่งจากฝ่ายบุคคลให้เธอลงไปทำงานข้างล่างนางเอกพยายามถามพระเอกว่าเธอทำอะไรผิดพระเอกก็ได้แต่บอกว่าเธอไม่ผิดหรอกเขาเป็นคนผิดเองเพราะไม่ว่าเขาจะต้องการเธอมากแค่ไหนเขาก็กลับทำไม่ได้เพราะเรื่องนี้คังอูอินเป็นคนจัดการและขอให้เขาอยู่เฉยๆนางเอกมาดื่มเหล้ากับทุกคนและเล่าว่าเมื่อคืนพระเอกโทรหาเธอแต่ทุกคนก็บอกว่าพระเอกก็โทรหาพวกเขาและบอกว่าเก่งมากและขอบคุณเหมือนกันทำเอานางเอกออกอาการเซ็งที่คิดว่าเขาบอกกับเธอแค่คนเดียวพระเอกนั่งคิดถึงแต่นางเอกจนเห็นหัวหน้าทักเป็นนางเอกหลายครั้งจนทุกคนบอกให้พาเธอกลับมาหรือไม่ก็เก็บอาการหน่อยถึงเธอจะช่วยอะไรได้ไม่มากแต่ที่ก็ยังว่างอยู่จะสั่งย้ายเธอไปทำไมนางเอกเสร็จงานก็มาหาทุกคนแต่พวกเขากลับไปกินข้าวกันหมดเธอเลยเจอกับจายองจายองบอกกับเธอว่ามาหาพระเอกนางเอกเลยเข้ามาเรียกบอสพระเอกก็ได้แต่ยืนงงเพราะคิดว่าตัวเองคงคิดมากจนเห็นหน้าเธออีกแล้วเลยได้แต่ทำตาปริบๆจนจายองถามว่ายืนเหม่ออะไรอยู่หรือว่าแปลกใจที่เห็นฉันแต่งตัวสวยนางเอกก็ถึงกับเศร้าเธอคงเป็นแฟนบอสนี่เองพระเอกยังถามว่าเธอขึ้นมาทำไม นางเอกบอกก็แค่มาชวนไปกินข้าวจายองเลยบอกว่าเอาข้าวมาแล้วนางเอกกลัวจายองจะเข้าใจผิดรีบบอกว่าเธอมาชวนคนอื่นๆไม่ได้ชวนบอสสำหรับบอสฉันก็แค่เคยเป็นลูกทีมของเขาแล้วขอตัวออกไปจายองเห็นพระเอกเอาแต่นั่งเหม่อเลยถามว่ามีเรื่องอะไรให้เธอช่วยพระเอกเลยบอกว่ามีพนักงานคนนึงกวนใจเขาแต่ตอนนี้ส่งไปอยู่ที่อื่นแล้วแต่ก็ยังเป็นห่วงเธออยู่ดีจายองเลยบอกว่างั้นก็พาเธอกลับมาสิพระเอกบอกจายองว่าเรื่องงานโปรโมทนิทรรศการของเธอเขาคงทำไม่ได้เพราะทีมงานของเขาเป็นทีมเล็กเดี๋ยวเขาจะคุยกับคังอูอินให้และบังเอิญโทรศัพท์ของหัวหน้าทักดังขึ้นพระเอกจึงไปรับสายทางโรงเรียนบอกว่าลูกของหัวหน้าทักไม่สบายพระเอกมาที่โรงเรียนและบอกกับครูว่าเขาเป็นเจ้านายของแม่เด็กคนนี้แต่ครูก็ไม่เชื่อและให้รับเด็กกลับไม่ได้พระเอกเห็นเด็กปวดท้องมากหัวหน้าทักแวะมาหานางเอกและปลอบใจเธอว่าพระเอกคงคิดดีแล้วที่ให้เธอมาทำงานที่นี่เพราะยังไงสักวันทีมของเราก็ต้องถูกปลดอยู่ดีพระเอกมาหานางเอกและบอกให้หัวหน้าทักคุยกับครูเขาเห็นเด็กปวดท้องมากจึงรีบอุ้มขึ้นรถหัวหน้าทักโทรมาร้องไห้หนักมากเพราะกลัวลูกเป็นอะไรพระเอกจึงบอกให้ตั้งสติไว้เด็กน่าจะแค่ท้องผูกเฉยๆเมื่อมาถึงโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าเด็กท้องผูกจริงๆทำให้นางเอกสงสัยว่าพระเอกรู้ได้ยังไงกันเขาเลยบอกว่าตอนที่เขาอยู่อนุบาลเขาก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำเหมือนกันหัวหน้าทักเข้าไปขอบคุณและกอดพระเอกทำเอาพระเอกเขินจนนางเอกหัวเราะอีซูได้รับข้อความที่คังอูอินบอกว่าจะเข้ามาหาทำให้เธอไม่สบายใจรีบลุกขึ้นเข็นรถออกไปและเธอก็มาเจอกับคังอูอินเข้าจึงรีบเข็นรถหนีแต่เขาก็วิ่งตามมาอีซูเลยตะโกนเสียงดังว่าเธอไม่ได้สระผมคังอูอินเลยพาเธอมาสระผมและถามว่าแค่หัวเหม็นถึงกับหนีสุดชีวิตได้หรอเรื่องแค่นี้ทำไมต้องปิดบังกันด้วยอีซูบอกว่าเธอรู้ว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงแบบที่เขารักเพราะแบบนี้เธอจึงพยายามมากขึ้นและขอให้คังอูอินแต่งงานกับเธอยังไงเธอก็ปล่อยเขาไปไม่ได้พอใช้พี่เป็นเครื่องมือพี่ก็ใช้การแต่งงานครั้งนี้เป็นเครื่องมือสิถ้าพี่รักฉันไม่ได้ก็คิดซะว่าทำเพื่อบริษัทถึงเป็นแบบนั้นฉันก็ไม่เป็นอะไรพระเอกมาทำอาหารให้เด็กๆกินและดูเหมือนเด็กๆจะชอบเขามากหัวหน้าทักบอกนางเอกว่าที่พระเอกทำแบบนี้ได้เป็นเพราะพลังแห่งรักหรือเปล่าพระเอกคิดว่าตัวเองกำลังรบกวนจึงขอตัวกลับแต่เด็กๆก็ขอร้องให้เขาอยู่ต่อและบอกว่าพระเอกทำอาหารอร่อยมากหัวหน้าทักชวนพระเอกกับนางเอกดื่มเบียร์นางเอกบอกว่าเธอเอารถมาถ้าเมาคงไม่ดีนะหัวหน้าทักเลยส่งซิกให้พระเอกแล้วถามว่าเขาคงไปส่งเธอได้นะพระเอกก็เข้าใจแหละแต่ก็ไม่พูดหัวหน้าทักบอกว่าลูกเธอชอบวาดรูปที่ผนังจนบ้านเละเทะไปหมดพระเอกเห็นก็บอกว่าคงมีอะไรที่อยากบอกหัวหน้าทักจึงหันไปถามลูกนางเอกจึงบอกว่าพวกเขาคงอยากให้แม่ไปงานที่โรงเรียนใช่ไหมเด็กๆก็บอกว่าใช่ครับหัวหน้าทักเลยบอกว่าคงไปไม่ได้เพราะตรงกับวันที่เธอต้องนำเสนองานประมูลโปรเจกต์บริษัทสีนางเอกจึงอาสาว่าเธอจะทำเองหัวหน้าทักเลยบอกว่าเธอไม่ได้อยู่ในทีมแล้วพระเอกสงสารเด็กๆจึงบอกหัวหน้าทักว่าเขาจะเป็นคนทำเองทำให้เด็กๆดีใจกันมากนางเอกสงสัยเรื่องพลังแห่งรักที่หัวหน้าพูดจึงถามพระเอกว่าบอสรักหัวหน้าทักหรอ พระเอกก็งงว่าพูดเรื่องอะไรของเธอคนอื่นต่างหากนางเอกได้ถามว่างั้นใช่คนที่มาหาที่บริษัทตอนนั้นหรือเปล่าพระเอกก็บอกว่าไม่ใช่อยู่ดีนางเอกก็พยายามถามต่อตกลงเธอเป็นใครกันนะเธอรู้จักหรือเปล่าพระเอกเลยถามว่าถ้าเธอรู้แล้วจะทำอะไรนางเอกบอกว่าก็อยากจะขอบคุณที่เธอยอมรับบอสได้แม้จะไม่ดีพร้อมพระเอกหันไปเห็นนางเอกที่กำลังยิ้มและมีเศษผักติดฟันอยู่ก็เริ่มคิดว่าควรบอกเธอหรือเปล่าหรือแกล้งทำเป็นไม่เห็นดีนะแต่ก็ห้ามสายตาที่เอาแต่เผลอมองไม่ได้เลยนางเอกก็ยังคงยิ้มสดใสถ้าคนมองคงไม่ดีแน่จึงตัดสินใจบอกนางเอกว่าไฟเขียวแล้วชี้ไปที่ปากนางเอกก็ตกใจคิดว่าพระเอกจะจูบเธอเลยถามว่าตอนนี้ในนี้เลยหรอพระเอกบอกงั้นผมไม่มองแล้วกันพระเอกรีบหลับตานางเอกก็ลังเลอยู่พักนึงแต่เธอก็มีใจให้เขานี่นาจึงเข้าไปจะจูจูบพระเอกแต่ก็ต้องตกใจที่รถคันข้างบีบแตรเสียงดังนางเอกบอกไม่ใช่แบบนี้สิบอสเป็นคนสารภาพแต่จะให้ฉันจูบเนี่ยนะฉันไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นนะพระเอกก็งงคิดลึกอะไรจะจูบอะไรกันนางเอกบอกก็บอสจ้องฉันแทบจะทะลุแล้วยังบอกว่าไฟเขียวอีกพระเอกหัวเราะแล้วดึงกระจกลงมาแล้วบอกให้นางเอกดูฟันทำเอานางเอกเขินหนักมากรีบลงจากรถแล้วเดินออกไปด้วยความอายนางเอกก็คิดว่าเธอต้องบ้าไปแล้วแน่ๆจนนักข่าวถามว่าเธอเป็นอะไรเพราะเธอคงชอบพระเอกเขาแล้วเลยเอาแต่อ้างถึงคุณสมิธที่ไม่มีตัวตนเธออยากพิสูจน์ว่าเขาไม่มีส่วนผิดต่อการตายของพี่เธอเธอจะได้มั่นใจว่าเธอมีสิทธิ์ชอบเขาได้วันต่อมานางเอกเตรียมจดหมายลาออกไปยื่นให้หัวหน้าแต่บังเอิญได้เห็นโปรเจกต์งานเธอก็บอกว่าบอสของเธอจะนำเสนองานนี้เองด้วยแต่หัวหน้าก็บอกว่าเธอรู้และเพราะเหตุนี้ประธานคังจึงต้องออกหน้าเองนางเอกเลยต้องเก็บจดหมายลาออกไว้ก่อนคังอูอินบอกพระเอกว่าที่เขาทำไปไม่ได้หักหน้าแต่เพราะเขารู้ดีว่าใครมีความสามารถแต่เรื่องนำเสนองานพระเอกทำไม่ได้แน่นายไม่กล้ายืนต่อหน้าคนจำนวนมากเขาออกหน้าแทนมาเป็นยี่สิบปีแล้วพระเอกเลยถามว่าถ้าเขาทำได้นายจะคืนนางเอกให้กับเขาไหมถ้าบริษัทได้งานครั้งนี้นายต้องส่งนางเอกคืนมาให้ทีมเขาเหมือนเดิมคังอูอินจึงยอมรับปากแต่ว่าพระเอกจะต้องชนะเขาให้ได้ทำให้แซจงที่ยืนฟังอยู่สงสัยว่าทำไมนางเอกถึงได้สำคัญกับเขาขนาดนั้นขณะที่ทุกคนไม่มั่นใจเพราะคู่แข่งการนำเสนอก็คือคังอูอินพระเอกก็บอกกับทุกคนว่าเขาทำได้และเข้ามาซ้อมพูดคนเดียวนางเอกเอาเสื้อผ้ามาให้และบอกให้ตามเธอมานางเอกบอกให้พระเอกมาวิ่งแล้วนับหนึ่งสองสามพระเอกเห็นปากนางเอกก็เอาแต่คิดถึงเรื่องที่เธอจะจูจุบเขาคืนนั้นนางเอกก็เริ่มเขินที่โดนจ้องขนาดนั้นจึงแอบส่องปากตัวเองอีกครั้งว่ามีอะไรติดฟันหรือเปล่านางเอกพาพระเอกมาฝึกบุคลิกทั้งการยืนและการมองการยืนก็ต้องหนักแน่นต่อให้ใครมาผลักก็ต้องหนักแน่นเข้าไว้ห้ามขยับนางเอกเลยเข้าไปตบหลังจนพระเอกเกือบล้มนางเอกรีบรับไว้พระเอกก็กอดเธอแน่นสายตาทั้งคู่เริ่มส่องเข้าหากันพระเอกก็มองแต่ริมฝีปากของนางเอกจนทั้งสองเริ่มหวั่นไหวพระเอกจึงรีบเอาตัวขึ้นและถามว่าทำอะไรของเธอใจหายใจคว่ำหมดนางเอกก็บอกว่าก็ช่วยบอสอยู่ไงพระเอกบอกนางเอกให้เลิกเรียกบอสได้แล้วเพราะตัวเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะขอให้ทุกคนเชื่อและอยู่เคียงข้างเขาเพราะฉะนั้นต่อไป อย่ามาอยู่ข้างๆเขาอีกนางเอกจึงบอกว่าบอสมัวแต่ดูถูกตัวเองคนในทีมถึงได้ถูกหยามไงตอนนั้นบอสยังขอบคุณอยู่เลยและฉันก็ขอบคุณที่ได้เป็นคนในทีมบอสนางเอกคิดในใจว่าเพราะเธอรู้สึกขอบคุณจึงให้นี่เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายแล้วนางเอกก็สัญญาว่าเธอจะมาช่วยเขาหลังเลิกงานนางเอกมาทุกวันจนพระเอกมั่นใจจนถึงวันซ้อมก่อนนำเสนอจริงพระเอกแต่งตัวออกมาอย่างหล่อมาดผู้นำเต็มๆแต่พอทุกคนปรบมือเขาก็เริ่มพูดไม่ออกจนขาดความมั่นใจและเดินกลับเข้าไปพระเอกนั่งเสียใจอยู่ในห้องน้ำนางเอกเข้ามาบอกว่าได้เวลาแล้วพระเอกจึงขอโทษที่นางเอกช่วยเขามาตั้งเยอะแต่เขาคงทำไม่ได้นางเอกบอกงั้นเราคงต้องจบกันแค่นี้แต่จบกันในห้องน้ำคงรู้สึกแปลกๆดีนะนางเอกจึงบอกความจริงว่าที่จริงฉันเขียนใบลาออกแล้วและจะยื่นหลังจบงานนำเสนอพระเอกถามว่าทำไมนางเอกบอกว่านี่เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายจะทำได้ดีไหมมันไม่สำคัญหรอกฉันแค่อยากเห็นคุณยืนต่อหน้าผู้คนได้และถ้าคุณตื่นเต้นก็แค่มองมาที่ฉันแล้วคิดซะว่าไม่มีคนอื่นอยู่ตรงนั้นนางเอกยื่นมือไปให้พระเอกและดึงเขาขึ้นตัวพระเอกดันไปโดนกับที่เปิดน้ำจนทำให้ทั้งคู่เปียกทั้งสองเริ่มสบตากันและครั้งนี้พระเอกก็ห้ามใจตัวเองต่อไปไม่ได้อีกแล้วเขาเข้าไปจูบนางเอกด้วยความรักนางเอกก็ทำหน้างงแต่พระเอกก็ดึงเธอมาจูบอีกครั้งแล้วนางเอกก็จูบพระเอกกลับด้วยความรักเช่นกันก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่เก้าและสิบถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ